สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เรามา เปลี่ยนเรือนไมล์เวฟร้อยกันดีกว่านะครับ ไอ้ที่ผ้านี้ไม่ต้องถามนะว่าห่อไว้ทำไมอ่ะ คือปั๊มเบรกผมมันเสีย ผมซื้อปั๊มเบรกมาใหม่แล้ว แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็เดี๋ยววันนี้เรามา เอาออกก่อน เรามาเปลี่ยนเรือนอุ้ย เรือนไมล์เวฟร้อยกันนะครับ ให้เป็นดิจิตอลนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงใช้ได้เปล่านะ แต่ผมถามเข้ามาว่าตรงรุ่นเสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ นี่นะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ถามเข้ามาเขาก็ว่าเสียบปลั๊กใช้ได้เลย ตัววัดความเร็วก็เป็นธรรมดานะ เป็นสาย ธรรมดาก็ ใส่ได้ปะเนี่ย ใหญ่กว่าปะเนี่ย ไม่เหมือนมันใหญ่กว่า จริงอะ
มันอยู่ข้างในไงตัวนี้มันอยู่ข้างในไง
เอาบ่
มันจะเป็นล็อกอะเนี่ยมันจะเป็นล็อกมันจะเหลือแค่มาแค่ตรงนี้
อ๋อ เออเออเออ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปแกะกันก่อนดีกว่า
เช็ค เช็คปอด
Welcome to Mister Thea Feet, Mister Jow Jow, and Mister D on the mix.
Mister Thea.
ว่าหักนะเติมกว่าเก่าอีก เอา ทุกคนดูน้ำมันเบรกกัดดิ ขาดอะน้ำมันเบรกกัดขาดเลยอะดูดิ ทุกคนดูดิทุกคน
เราจะมาเจอมันนะ
เดี๋ยวเราเอาไว้สภาพนี้แหละ เราจะยังไม่ใช้เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน
Mister Thea.
Lady and gentlemen, please welcome to T C D on the mix.
Mister Thea on the mix.
อืม
ไฟมันไม่นิ่ง
ดูแกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวคือแบบ
เนี่ยไฟรอบไม่ขึ้นอ่ะ
พี่ลองเอาแบตปิโนใส่เลย
มันหมดแล้วมั้ง โอ้โห รถแม่งแดกน้ำมันจริงครับ เดี๋ยวเราไปลองแบตเปลี่ยนแบตก่อนนะครับผม โอเคครับผมเราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับผม แต่ว่าเหมือนเหมือนตัวไมค์จะไม่เป็นไรนะ แต่เหมือนรถผมอะสมัยก่อนผมไปใส่พวก เนี่ย พวกไฟสีไฟอะไรอะแล้วไปตัดต่อชุดสายไฟมันเยอะจนรถน่าจะไฟรวนไปหมดแล้วอะแต่ก็เปิดได้นะครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้ อ่ะ เปิดได้ เห็นไหมก็เปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันไฟเกียร์มันไปค้างอยู่ที่เกียร์ อันนี้เกียร์อะไรนะ
ที่หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง ถ้าใส่ไปเกียร์อื่นมันก็จะดับ เนี่ย สงสัยรถผมจะไฟเกียร์น่าจะรวน ลองหมุนล้อดิวะ
อุ้ยไม่ได้ไปแจะ
ลองหมุนล้อดิ
หมุนได้ไง
หมุนหมุนลงดิ หมุนไปดิ อ้าวขึ้นนะไฟเห็นไหมอันนี้ขึ้น
เฮ้ย
หมุนได้หมุนแรงๆ
ผมจะหมุนสักร้อยยี่พี่
ก็ ก็ถือว่าขึ้นนะขึ้นโอเคถือว่าไมค์ใช้ได้ผมว่าไมค์ใช้ได้แต่รถผมมาเออ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวใส่ไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยให้ช่างช่างชัยเขาไปแก้ให้ดูให้นะผม ถ้าไม่ได้จริงก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคืนครับก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกัน เจอคลิปหน้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนเฟรมเปลี่ยนอะไรกันแล้วก็ไปแก้ไมค์ด้วย ไปละ